กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะ เกมใหม่แนว MMORPG นะสโตร์ไทยล่าสุดนะเปิดทั้ง iOS และ Android นะผมก็มาเล่นได้นะครับ ก็ก่อนไปเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมและสโตร์ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะฮะไม่ว่าจะเป็น Solo Leveling เป็นเซโร่ตู้ใหม่มาแล้วนะฮะ ก็ Ragnarok ทุกเวอร์ชัน Summoner War ทุกเวอร์ชันนะฮะตู้ใหม่ก็มาเช่นกันนะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้มีเกมเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Cabal นะ Genshin Impact Valorant Free Fire PUBG RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะอีกเยอะแยะมากมาย Black Clover นะฮะ แล้วก็มีอีกเยอะแยะนะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเกมนู้นเกมนี้ไปดูที่เว็บไซต์เราได้นะว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างก็ทักมาที่นี้แอดมินคอยบริการนะเพจไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้แหละครับผม เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะครับผม ไม่มีการ refund แน่นอน นี่มาดูอาชีพนะ Animate นี่ก็จะเลือกนี่ได้ด้วยนะผม นี่นะ จะเป็นเผ่าไหนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนี่ย แล้วก็มีโค้ดแจกมาด้วยนะ สีผมไม่เท่เลยเว้ย เอานี้แล้วกันนะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมาย ใช้ character นี้ไปละ ก็ย้ำนะ iOS และ Android นะ อ้าวชื่อผิดระเบียบอีกนะ ไปลุย ก็ภาพเอาเรื่องอยู่นะ ใครชอบแนว MMORPG ก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับผม นี่มาถึงก็โอ้โหภาพสวยเอาเรื่องนะ อะไรวะเนี่ย เรายังไม่ได้ปรับภาพนะฮะแต่ว่าก็เกมมันปรับให้อยู่แล้วเนาะ อย่างเงี้ยลื่นปื๊ดเลย มันก็ยังโหลดอยู่นะหลังบ้านอยู่ครับผมขวามือสุดเนี่ย พอดาวน์โหลดเสร็จก็ค่อยมารับของตรงนี้นะ นี่ มันยังดาวน์โหลดอยู่นะฮะตรงนี้ มีภาพสวยเอาเรื่อง หมุนมุมกล้องได้หมดนะ นี่เราเป็นจอมเวทนะฮะ มันแบ่งได้หลายสายนะเวทแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมเลือกเวทแบบเป็นเหมือนแดกคูล่าเลยนะ นี่ครับพลังโอ้โห แค่ skill แรกก็กินขาดแล้วนะ บุก store ไทยแล้วใครหาโปรแกรมหาไม่เจอก็ไปโหลด APK ได้ครับแล้วก็ iOS ก็โหลดได้แล้วนะ ก็เล่นเพลินๆภาพ เนียนๆแบบนี้เลยนะ นี่ skill เปิดแล้วนะครับผม โอ้โหยิงเลเซอร์อะไรวะเนี่ย โอ้ ผมไปเอาเวทสายไหนวะเนี่ย สายฟ้าเหรอ มันมีประมาณสามสายนะ บอสสะใจมาก นี่เป็นไง ก็เอาเรื่องอยู่นะยิงสายฟ้าแบบนานๆแล้วก็มีน้ำแข็ง น่าจะเป็นเวทน้ำแข็งนะ ไม่น่าใช่สายฟ้าเหมือนจะเป็นน้ำแข็งนะผม ลื่นปื๊ดนะฮะ เฮ้ยมันยังโหลดอยู่นะครับเนี่ย บรรยากาศเกมก็นี่โอ้โหนะครับผมดูภาพดิ สวยไหม โอ้ภาพสวยเอาเรื่องนะ แสดงว่าเขาปรับภาพให้เราแล้วนะ ผมลองดูก่อนปรับหรือยังเนี่ย กดสวิตช์ตรงนี้ฟันเฟืองข้างล่างนะผม Sound Effect ปรับแล้วแหละนะดูดิ เดี๋ยวที่ใส่โค้ด นี่ฮะ Gift Pack ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูว่าโค้ดได้อะไรเนี่ย โค้ดก็แจกโค้ดเดียวเองนะผม อยู่ใน mailbox นะฮะอันนี้กราฟิก Extreme แล้วนะสูงสุดแล้ว High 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 ตรงนี้ก็ Anti Aliasing ก็แล้วแต่นะครับผม เดี๋ยวเครื่องกระตุกก็ไม่ต้องกดก็ได้เนาะ ประมาณนี้ครับแก้ทุกอย่างแล้ว Mailbox นะ อยู่ไหนวะ มันบอกอยู่ใน mailbox นะแต่ว่าเมลอาจจะยังไม่เปิด นี่ challenge นะก็คือฟาร์ม เจอบอทนะฮะ ได้ของจากบอส อุ่นน่าเล่นนะครับภาพสวยมาก ใครชอบแนว MMOG นี่ไม่ควรพลาด หมุนเป็นมุมมองจากข้างบนลงข้างล่างนะแต่ว่าก็หมุน มุมกล้องได้นะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ เวทน้ำแข็ง ผมมองไงเป็นสายฟ้าปะเนี่ย ก็เอาเรื่องอยู่นะ จดหมายอยู่ไหนแล้ววะ ซองจดหมายยังไม่น่าจะเปิดนะ ผมยังมองไม่เห็นเลย มันบอกว่าอยู่ในเมลนะ mailbox ถ้ายังไม่เปิดก็ไม่เป็นไรครับ เล่นไปก่อน ก็ให้ดูที่ใส่โค้ดไปแล้วเนาะ ก็ใส่ตามนี้นะ เดี๋ยวรอ skill 3เปิดนะ น่าจะมันเลเวล30ครับแป๊บเดียวนะ เกมแนวนี้มันแป๊บเดียวอยู่แล้ว อันนี้18แล้ว นี่พอผ่านก็มาตีบอสนะครับผม เรียบร้อย เวล20แล้ว อีก10เวลนะฮะ ตีบอสก็จะได้ของด้วยนะครับผม ใช่ไหมไม่ได้ บรรยากาศเกมก็ เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ภาพสวยเลย เดิน quest ไปครับปราบ ศัตรูอีก5ตัว นี่ครับดูภาพเป็นคนเนียน นี่โอ้มีคนใช้ตัวเดียวกับผม เวทด้วยนะฮะ เหมือนเขาปลด skill เวล30ก็จะมีสัตว์เลี้ยงมีเพื่อนด้วยนะเนี่ยยังไม่ปลดนะฮะ อันนี้ ปลด day 3อันนี้ยังล็อกอยู่นะโอ้โหภาพสวยมาก ไอ้เหี้ยมีกระโดดเหมือนเกมกำลังภายใน VP เลย นี่ครับอย่าบอกนะสู้กับฟินิกซ์ไม่ใช่ครับ นี่สู้กับปีศาจดาบนะครับผม นี่ ไม่ยาก เล่นง่ายๆภาพสวยๆ บึ๊บ อุ้ยไอ้ skill 2นี่มันปล่อยเลเซอร์ดีมากนะครับ นี่ได้ EXP นะครับผม 250,000 เลยนะ เนี่ยมันเจอบอสบ่อยนะเกมมันตรงนี้แหละนะ เล่น quest สักพักนึงก็เนี่ยจะเลเวล30แล้วก็เจอบอสบ่อย EXP ขึ้นไวมากนะครับเจอบอสบ่อยก็ 200,000 กว่า ไปแล้วครับผม นั่งฟินิกมานะครับผม กิฟฟอนไฟ ไม่ใช่ฟินิกนะน่าจะเป็นกิฟฟอน เอาแล้วครับผม ไปปราบบอสจริงๆแล้วนะนี่ เพื่อที่จะเอาอาวุธม่วงเนี่ย หาง่ายเลย น่าจะง่ายนะมาถึงเราได้อาวุธม่วงเลย นี่ปล่อยไปครับพลังน้ำแข็งเอ้ย นี่ไง skill นี้เปิดแล้ว30ยังโหด ไม่ต้องหลบครับผม แรกๆเราน่าจะเก่งอยู่ น้ำแข็ง บึบ แต่ไม่ติดแช่แข็งนะครับผม แต่ก็เลือดลดไวอยู่นะ นี่รับจบไปเลยครับผม อาวุธม่วง tier 3นะโอ้โห อันนี้เข้าได้บ่อยๆแน่ๆเลย จนกว่าเราจะพอใจอะ ซองจดหมายนะครับผม อยู่ไหนเอ่ย ใส่โค้ดไปแล้ว mailbox อยู่ไหนหาไม่เจอนะ อยู่ในกระเป๋าเปล่า ไม่น่าใช่นะ โคตรเท่นะอาชีพนี้ ชุดสวยดิ เอ้ยแต่ว่าชุดเหมือนกันหมดเอาแล้วครับผมสัตว์ขี่มาแล้วนะฮะดลุนม้าขาว สวิช advance auto นะอัพไปเลย ไปนะโคตรเท่นะดลุนม้าขาว <laughs> อันนี้ล่ะ ลุยเลยครับรออะไรครับ ป่าบอสได้ EXP นี่ 370,000 ครับโคตรไวนะฮะ บรรยากาศเกมประมาณนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม